สอง ธัมมานุสติกถา วิธีเจริญธัมมานุสติกรรมฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบหก แม้อัญโยคีบุคคลผู้ปรารถนาเพื่อที่จะเจริญธัมมานุสติกรรมฐาน ไปอยู่ในที่ลับหลีกเร้น อยู่ณเสนาสนะอันสมควร พึงระลึกถึงเนืองๆ ซึ่งคุณทั้งหลายของปริยัติธรรมและโลกุตตรธรรมเก้าอย่างนี้ว่า หนึ่ง สวากขาโต ภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว สอง สันทิฏฐิโก พระธรรมอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเอง สาม อกาลิโก พระธรรมให้ผลไม่ประกอบด้วยกาล สี่ หิปัสสิโก พระธรรมเป็นสิ่งที่ควรเชิญให้มาดู ห้า โอปนยิโก พระธรรมเป็นสิ่งที่น้อมเข้ามาในใจได้ หก ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหี พระธรรมอันวิญญูชนทั้งหลายจะพึงรู้เฉพาะตน หนึ่ง อธิบายบทสวากขาโต หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็แหละในบทสวากขาโตนี้ แม้ปริยัติธรรมก็ถึงอันสงเคราะห์เอาด้วย ในบทอื่นๆนอกนี้สงเคราะห์เอาเฉพาะโลกุตตรธรรม ปริยัติธรรมเป็นสวากขาตธรรม ในธรรมสองประเภทนั้น ปริยัติธรรมประการแรก ชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะมีความงามในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด และเพราะประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์ สิ้นเชิง ความงามสามของปริยัติธรรม จริงอยู่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระพุทธพจน์อันใดแม้เพียงพระคาถาอันเดียว พระพุทธพจน์นั้นชื่อว่ามีความงามในเบื้องต้นด้วยบาทต้น ชื่อว่ามีความงามในท่ามกลางด้วยบาทที่สองและที่สาม ชื่อว่ามีความงามในที่สุดด้วยบาทหลัง เพราะพระธรรมมีความงามรอบตัว พระสูตรที่มีอนุสนธิอันเดียวมีความงามในเบื้องต้นด้วยคำนิทาน มีความงามในที่สุดด้วยคำนิคม มีความงามในท่ามกลางด้วยคำที่เหลือ พระสูตรที่มีอนุสนธิมากมาย มีความงามในเบื้องต้นด้วยอนุสนธิแรก มีความงามในที่ด้วยอนุสนธิหลัง มีความงามท่ามกลางด้วยอนุสนธิที่เหลือ อีกประการหนึ่งพระสูตรที่มีอนุสนธิมากหลายนั้น ชื่อว่ามีความงามในเบื้องต้น เพราะมีทั้งคำนิทาน มีทั้งคำอุบัติเหตุ ชื่อว่ามีความงามในท่ามกลาง เพราะมีเนื้อความไม่วิปริตผิดเพี้ยนไป และเพราะประกอบด้วยเหตุและอุทาหรณ์ โดยสมควรแก่เวไนยนิกรทั้งหลาย และชื่อว่ามีความงามในที่สุด เพราะคำนิคมอันให้เกิดความได้ศรัทธาแก่ผู้ฟังทั้งหลาย ศาสนธรรมแม้ทั้งสิ้นมีความงามในเบื้องต้นด้วยศีลอันเป็นเหตุของตนมีความงามในท่ามกลางด้วยสมถะวิปัสสนามรรคและผลทั้งหลายมีความงามในที่สุดด้วยนิพพาน อีกประการหนึ่งศาสนธรรมทั้งสิ้นมีความงามในเบื้องต้นด้วยศีลและสมาธิ มีความงามในท่ามกลางด้วยวิปัสสนาและมรรคสี่ มีความงามในที่สุดด้วยผลสี่และนิพพาน ประการหนึ่งศาสนธรรมทั้งสิ้นชื่อว่ามีความงามในเบื้องต้นเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีชื่อว่ามีความงามในท่ามกลางเพราะพระธรรมเป็นธรรมดีชื่อว่ามีความงามในที่สุดเพราะพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี อีกประการหนึ่งศาสนธรรมทั้งสิ้นชื่อว่ามีความงามในเบื้องต้นด้วยอภิสัมโพธิที่สาธุชนฟังศาสนธรรมนั้นแล้วปฏิบัติเพื่อประโยชน์ด้วยประการนั้นจะพึงบรรลุได้ ชื่อว่ามีความงามในท่ามกลางด้วยปัจเจกโพธิ ชื่อว่ามีความงามในที่สุดด้วยสาวกโพธิ ก็แหละศาสนธรรมนั้นขณะฟัง ย่อมนำความงามมาแม้การฟังนั่นเทียวด้วยการข่มเสียซึ่งนิวรณ์เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ามีความงามในเบื้องต้น ขณะปฏิบัติก็นำความงามมาแม้ด้วยข้อปฏิบัติ โดยนำมาซึ่งความสุขอันเกิดแต่สมถะและวิปัสสนาเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ามีความงามในท่ามกลางและขณะปฏิบัติแล้วด้วยประการนั้น เมื่อผลแห่งปฏิบัติสำเร็จแล้วย่อมนำความงามมาแม้ด้วยผลแห่งการปฏิบัติโดยนำมาซึ่งความเป็นผู้คงเส้นคงวา เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ามีความงามในที่สุด พระธรรมชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วเพราะมีความงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ อธิบายพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคนั้นเมื่อทรงแสดงธรรม ย่อมทรงประกาศคือทรงแสดงซึ่งศาสนพรหมจรรย์และมัคคะพรหมจรรย์อันใดโดยในต่างๆพรหมจรรย์อันนั้นชื่อว่าพร้อมทั้งอรรถะพร้อมด้วยอรรถสมบัติตามสมควรชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะด้วยพยัญชนะสมบัติตามสมควร ชื่อว่าพร้อมทั้งอรรถะ เพราะประกอบด้วยอรรถบทคือสังกาสนะ แสดงความโดยย่อหนึ่ง ประกาสนะแสดงความเบื้องต้นหนึ่งวิวรณะการไขความหนึ่งวิภาชนะการจำแนกความหนึ่งอุตตานีกรณะการทำความให้ตื้นหนึ่งปัญญติการแต่งความหนึ่ง ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะเพราะถึงพร้อมด้วยอักขระ ตัวหนังสือหนึ่ง บทคำประกอบวิภัตติหนึ่งพยัญชนะคำที่เป็นภาคหนึ่ง อาการ คำแบ่งภาคออกไปหนึ่งนิรุตติวิเคราะห์ศัพท์หนึ่งนิเทศอธิบายให้พิสดารหนึ่ง ชื่อว่าพร้อมทั้งอัฏฐะด้วยความเป็นธรรมลึกซึ้งแห่งเนื้อความ และความเป็นธรรมลึกซึ้งแห่งการแทงตลอด ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะ ด้วยความเป็นธรรมลึกซึ้งโดยธรรมและความเป็นธรรมลึกซึ้งโดยเทศนา ชื่อว่าพร้อมอัฏฐะ ชื่อว่าพร้อมทั้งอัฏฐะโดยเป็นวิสัยแห่งอัฏฐปฏิสัมภิทาและปฏิภาณปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะโดยเป็นวิสัยแห่งธรรมปฏิสัมภิทาและนิรุตติปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพร้อมทั้งอัฏฐะเพราะว่าทำให้คนชั้นปัญญาชนเลื่อมใส โดยเป็นสิ่งอันบัณฑิตพึงรู้แจ้งได้ ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะเพราะว่าทำให้ชั้นโลกโลกเลื่อมใส โดยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือ ชื่อว่าพร้อมทั้งอัฏฐะ โดยมีอธิบายอันลึกซึ้ง ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะโดยมีบทตื้น อธิบายบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คำว่าบริบูรณ์สิ้นเชิงโดยเป็นธรรมมีความบริบูรณ์อย่างสิ้น เชิง เพราะไม่มีสิ่งที่จะพึงนำเข้าไปเพิ่มเติม ชื่อว่าบริสุทธิ์โดยเป็นธรรมที่ปราศจากโทษ เพราะไม่มีสิ่งที่จะพึงนำออก อธิบายอีกในหนึ่ง อีกประการหนึ่ง พรหมจรรย์ชื่อว่าพร้อมทั้งอัฏฐะ เพราะให้คนฉลาดในอธิคม คือนิพพานด้วยการปฏิบัติ ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะ เพราะให้ฉลาดในอาคม คือปริยัติด้วยการเล่าเรียน ชื่อว่าบริบูรณ์สิ้นเชิง เพราะประกอบด้วยธรรม ขันธ์ห้ากอง มีศีลขันธ์เป็นต้น ชื่อว่าบริสุทธิ์เพราะไม่มีอุปกิเลส เพราะเป็นไปเพื่อสลัดออก และเพราะไม่มุ่งโลกามิส ปริยัติธรรมชื่อว่าเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว เพราะประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอัฏฐะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ ปริยัติธรรมเป็นสวากขาตธรรมอีกในหนึ่ง อีกในหนึ่งปริยัติธรรมชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยดีแล้ว เพราะไม่มีข้อความอันวิปลาสคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นปริยัติธรรมนั้นจึงชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว เป็นความจริงเช่นนั้นข้อความของธรรมของอัญญเดียรถีย์ทั้งหลาย ยังถึงความวิปลาสคลาดเคลื่อนอยู่ เพราะว่าธรรมทั้งหลายที่เขากล่าวว่าเป็นอันตรายก็ไม่เป็นอันตรายจริง ธรรมทั้งหลายที่เขากล่าวว่าเป็นเครื่องนำออกก็ไม่เป็นเครื่องนำออกจริง ด้วยเหตุนั้นอัญญเดียรถีย์เหล่านั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมอันกล่าวไว้ไม่ดีโดยแท้ ข้อความของธรรมของพระผู้มีพระภาค มิได้ถึงความวิปลาสคลาดเคลื่อนเหมือนอย่างนั้น เพราะว่าธรรมทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าธรรมเหล่านี้เป็นอันตรายิกธรรม ธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องนำออก เช่นนี้แล้วก็มิได้เกินเลยจากความเป็นอย่างนั้นไปได้ ปริยัติธรรมประการแรกของสวากขาตธรรม ดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ โลกุตตรธรรมเป็นสวากขาตธรรม ก็แหละโลกุตตรธรรมชื่อว่าเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะพระองค์ตรัสข้อปฏิบัติอันสมควรแก่นิพพาน และตรัสนิพพานอันควรแก่ข้อปฏิบัติ สมดังที่ท้าวสักกะเทวราชกล่าวไว้ว่าก็แหละข้อปฏิบัติอันส่งเสริมให้ถึงนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นได้ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว แก่หมู่พระสาวกทั้งหลาย นิพพานกับข้อปฏิบัติย่อมเข้ากันได้ น้ำในแม่น้ำคงคาย่อมเข้ากันได้ ย่อมเสมอเหมือนกับน้ำในแม่น้ำยมุนา แม้ฉันใด ข้อปฏิบัติอันส่งให้ถึงนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว แก่หมู่พระสาวกทั้งหลาย นิพพานกับข้อปฏิบัติย่อมเข้ากันได้เหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว อันหนึ่งอริยมรรคอันเป็นข้อปฏิบัติสายกลาง ไม่ไปใกล้ขอบทางทั้งสองนั่นแล ชื่อว่าเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะพระองค์ตรัสว่าเป็นข้อปฏิบัติสายกลาง สามัญญผลทั้งหลายซึ่งมีกิเลสสงบแล้วนั่นแล ชื่อว่าเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะพระองค์ตรัสว่าเป็นธรรมมีกิเลสสงบแล้ว นิพพานอันมีภาวะเที่ยงไม่ตาย เป็นที่ต้านและเป็นที่หลบลี้หนีทุกข์เป็นต้นนั่นแล ชื่อว่าเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะพระองค์ไม่ตรัสไว้โดยความมีสภาวะอันเที่ยงแท้เป็นต้น แม้โลกุตตรธรรมก็ชื่อว่าเป็นสวากขาตธรรมดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ สอง อธิบายบทสันทิฏฐิโก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็แหละในบทว่าสันทิฏฐิโกมีอธิบายดังต่อไปนี้ ประการแรก อริยมรรคอันพระอริยบุคคลผู้กำลังกระทำกิเลสทั้งหลาย มีราคะเป็นต้นไม่ให้มีในสันดานของตน พึงเห็นเอง เพราะฉะนั้นอริยมรรคนั้นจึงชื่อว่าเป็นธรรมอันพระอริยบุคคลพึงเห็น สมดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า พราหมณ์บุคคลผู้กำหนัดแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว มีจิตอันราคะครอบครองแล้ว ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนและเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง เขาย่อมเสวยทุกข์โทมนัสทางใจ แต่เมื่อราคะอันเขาละได้แล้ว เขาย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนตนเลย ย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นเลย ย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย เขาย่อมไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสทางใจ พราหมณ์พระธรรมย่อมเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง แม้ด้วยประการแชร์ อีกประการหนึ่ง โลกุตตรธรรมทั้งเก้าประการ อันพระอริยบุคคลใดๆได้บรรลุแล้ว พระอริยบุคคลนั้นๆ จะพึงเห็นเองด้วยปัจจเวกขณญาณ โดยยกเลิกซึ่งภาวะที่จะพึงถึงด้วยการเชื่อผู้อื่นเสียได้ เพราะฉะนั้นโลกุตตรธรรมเก้านั้นจึงชื่อว่าเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง อีกนัยหนึ่ง ทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ ชื่อว่าสันทิฏฐิ โลกุตตรธรรมย่อมชนะกิเลสด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าสันทิฏฐิโก ชนะกิเลสด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ เป็นความจริงอย่างนั้น ในบรรดาโลกุตตรธรรมนั้น อริยมรรคย่อมชนะกิเลสทั้งหลาย ด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ ซึ่งประกอบกับตน อริยผลย่อมชนะกิเลสทั้งหลาย ด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ ซึ่งเป็นเหตุของตน นิพพานย่อมชนะกิเลสทั้งหลาย ด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ ซึ่งเป็นวิสัยของตน เพราะเหตุนั้นโลกุตตรธรรมทั้งเก้าประการย่อมชนะด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ ดังนั้นจึงเรียกว่าสันทิฏฐิโกผู้ชนะด้วยทฤษฎีอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ เหมือนอย่างบุคคลชนะรถ เขาเรียกว่าระถิโก ผู้ชนะด้วยรถฉะนั้น อีกนัยหนึ่งความเห็นเรียกว่าทิฏฐะ ทิฏฐะศัพท์นั่นแหละได้รูปเป็นสันทิฏฐะ แปลว่าความเห็น ธรรมใดย่อมควรซึ่งการเห็น ธรรมนั้นชื่อว่าสันทิฏฐิโก ควรซึ่งการเห็นจริงอยู่ โลกุตตรธรรมที่โยคีบุคคลเห็นด้วยสามารถการรู้โดยภาวนา และด้วยสามารถการรู้โดยการกระทำให้แจ้งเท่านั้น จึงจะห้ามวัฏฏะภัยได้ เพราะเหตุนั้นโลกุตตรธรรมย่อมควรซึ่งการเห็น ดังนั้นจึงว่าสันทิฏฐิโก ควรซึ่งการเห็นเหมือนบุคคลควรซึ่งผ้า เขาเรียกว่าวัตถิโก ผู้ควรซึ่งผ้าฉะนั้น สาม อธิบายบทอากาลิโก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พระธรรมนั้นไม่มีกาล หมายถึงให้ผลของตน ฉะนั้นจึงชื่อว่าอากาโล อากาโลนั่นแหละได้รูปเป็นอากาลิโก อธิบายว่าพระธรรมนั้นรอการอันต่างออกไป เป็นห้าวันและเจ็ดวันเป็นต้น ให้สิ้นสุดไปแล้วจึงให้ผลก็หาไม่ได้ แต่ให้ผลต่อลำดับจากที่ตนเกิดเลยทีเดียว อีกประการหนึ่ง ธรรมนั้นมีการไกลที่จะมาถึงในอันที่ให้ผลของตน ฉะนั้นจึงชื่อว่ากาลิโก มีการไกล ธรรมนั้นได้แก่ธรรมประเภทไหน ได้แก่กุศลธรรมชั้นโลกิยะ ส่วนธรรมชั้นโลกุตระนี้ ไม่เป็นกาลิโก เพราะมีผลติดต่อกัน ฉะนั้นจึงชื่อว่าอากาลิโก ไม่มีการไกลในอันให้ผล บทว่าอากาลิโกนี้ท่านจำกัดเอาเฉพาะอริยมรรคเท่านั้น สี่ อธิบายบทเอหิปัสสิโก หนึ่งร้อยห้าสิบ พระธรรมย่อมควรแก่วิธีที่เชิญให้มาดู อันเป็นไปทำนองนี้ว่าเชิญท่านมาดูพระธรรมนี้ ถามก็เพราะเหตุไรหรือพระธรรมนั้นจึงควรด้วยวิธีนั้น ตอบ เพราะพระธรรมนั้นเป็นสภาพที่มีอยู่จริงอย่างหนึ่ง เพราะพระธรรมนั้นเป็นสภาพที่บริสุทธิ์อย่างหนึ่ง อธิบายว่า เมื่อมีกำมือเปล่า ถึงแม้ว่าใครๆกล้าพูดได้ว่าเงินหรือทองคำมีอยู่ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเชิญให้มาดูว่าท่านจงมาดูเงินหรือทองคำนี้ เพราะเหตุไร เพราะเงินหรือทองคำนั้นไม่มีอยู่จริง อันหนึ่ง คูดหรือมูดแม้เป็นของมีอยู่จริง ใครๆก็ไม่กล้าจะเชิญผู้อื่นให้มาดูว่าท่านจงมาดูคูดหรือมูดนี้เพื่อความร่าเริงใจ โดยประกาศถึงสภาพอันเป็นที่น่าฟูใจ แต่ย่อมเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องปกปิดเสียด้วยหญ้าหรือใบไม้ทั้งหลายโดยแท้แล เพราะเหตุไรเล่า เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด ส่วนว่าโลกุตตรธรรมทั้งเก้าประการนี้ ชื่อว่าเป็นของมีอยู่โดยสภาวะจริงๆ ชื่อว่าเป็นสภาพบริสุทธิ์ เหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญบนอากาศที่ปราศจากเมฆ และเหมือนชาติแก้วมณีที่วางไว้บนผ้ากำพลเหลือง ด้วยเหตุนั้นโลกุตตรธรรมย่อมควรแก่วิธีที่จะเชิญให้มาดู เพราะเป็นสภาพที่มีอยู่จริงอย่างหนึ่ง เพราะเป็นสภาพที่บริสุทธิ์อย่างหนึ่ง ฉะนั้นจึงชื่อว่าเอหิปัสสิโก ควรแก่วิธีที่จะเชิญให้มาดู ห้า อธิบายบทโอปนยิโก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พระธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงน้อมเข้ามาได้ดังนั้นจึงชื่อว่าโอปนยิโก ก็แหละในบทนี้มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ การน้อมเข้ามาชื่อว่าอุปนยะ พระธรรมย่อมควรแก่อุปนยะ คือการน้อมเข้ามาในจิตของตนด้วยอำนาจภาวนา เพราะแม้ถึงผืนผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้ ก็เพ่งดูได้เฉย ฉะนั้นจึงชื่อว่าอุปนยิโก บทว่าอุปนยิโกนั่นเองได้รูปเป็นโอปนยิโก คำอธิบายนี้ย่อมสมควรในโลกุตรธรรมที่เป็นสังคตะวงเล็บคือมรรคผลวงเล็บปิด ในส่วนโลกุตรธรรมที่เป็นอสังคตะวงเล็บคือนิพพานวงเล็บปิด พระธรรม ย่อมควรซึ่งอันน้อมเข้ามาด้วยจิตของตน ฉะนั้นจึงชื่อว่าโอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาด้วยจิต อธิบายว่าสมควรถูกต้องด้วยการทำให้แจ้ง อีกในหนึ่งพระธรรมคืออริยมรรคชื่อว่าอุปเนยโย เพราะอาจว่าเป็นสภาวะนำเข้าไปสู่นิพพาน พระธรรมคือผลและนิพพานชื่อว่าอุปเนยโย เพราะอาจว่าอันผู้ปฏิบัติจะพึงนำเข้าไปสู่ภาวะ ที่จะพึงทำให้แจ้ง บทว่าอุปเนยโยนั่นเองได้รูปเป็นโอปนยิโก หมายความว่านำเข้าไปสู่นิพพาน หรืออันผู้ปฏิบัติจะพึงนำไปสู่ภาวะที่จะพึงทำให้แจ้ง หก อธิบายบทปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คำว่าพระธรรมอันวิญญูชนทั้งหลายจะพึงรู้เฉพาะตน ความว่าโลกุตรธรรมนั้น อันวิญญูชนทั้งหลายแม้ทุกๆอันดับ มีชนชั้นอุคติตันยูบุคคลเป็นต้น จะพึงรู้ได้ที่ตนเองว่ามรรคเราได้เจริญแล้ว ผลเราได้บรรลุแล้ว นิโรธเราได้ทำให้แจ้งแล้ว ฉะนี้ จริงอยู่กิเลสทั้งหลายของสัทธิวิหาริกจะละได้ด้วยมรรคที่พระอุปัชฌายะเจริญแล้ว หาได้ไม่ สัทธิวิหาริกนั้น จะอยู่เป็นผาสุกด้วยผลสมาบัติของพระอุปัชฌายะนั้นก็หาไม่ สัทธิวิหาริกจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานที่พระอุปัชฌายะนั้นทำให้แจ้งแล้วก็หาไม่ เพราะเหตุฉะนั้นโลกุตรธรรมนี้อันวิญญูชนทั้งหลายจะพึงเห็น เหมือนเห็นอาภรณ์ประดับบนศีรษะของคนอื่นหาได้ไม่ แต่อันวิญญูชนทั้งหลายจะพึงเห็นได้ที่จิตของตนเท่านั้น อธิบายว่าอันวิญญูชนทั้งหลายจะพึงเสวยแต่อย่างไรก็ตาม โลกุตรธรรมนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยของพวกพาลชนเลยอย่างแน่แท้ อีกประการหนึ่งพระธรรมนี้เป็นสวากขาตธรรม คือธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพราะเหตุไร เพราะเป็นธรรมอันผู้บรรลุถึงจะพึงเห็นเอง พระธรรมเป็นสันทิฏฐิโก คืออันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง เพราะเหตุไร เพราะเป็นธรรมไม่มีกาลในอันให้ผล พระธรรมเป็นอากาลิโก คือไม่มีกาลในอันให้ผล เพราะเหตุไร เพราะเป็นธรรมที่ควรเชิญมาดู และพระธรรมใดเป็นเอหิปัสสิโก ควรเชิญให้มาดู พระธรรมนั้นย่อมเป็นโอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาในใจฉะนี้ องค์ฌานห้าเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เมื่อโยคีบุคคลระลึกถึงพระธรรมคุณทั้งหลาย อันต่างด้วยบท มีบทว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น อย่างนี้บ่อยๆ ในสมัยนั้นจิตของเธอก็จะไม่ถูกราคะรบกวน ก็จะไม่ถูกโทสะรบกวน ก็จะไม่ถูกโมหะรบกวน สมัยนั้นจิตของเธอย่อมจะปรารภตรงดิ่งถึงพระธรรมด้วยประการฉนี้ องค์ฌานทั้งหลายย่อมบังเกิดขึ้นแก่เธอผู้ข่มนิวรณ์ได้แล้ว ในขณะเดียวกัน โดยในก่อนนั่นเทียว ก็ก็แหละ เพราะพระธรรมคุณทั้งหลายเป็นสภาพที่ลึกซึ้งอย่างหนึ่ง เพราะโยคีบุคคลน้อมจิตไปในอันระลึกถึงซึ่งพระคุณมีประการต่างๆอย่างหนึ่ง ฌานจึงไม่ขึ้นถึงขั้นอัปปนา ขึ้นถึงเพียงขั้นอุปจาระเท่านั้น ฌานนี้นั้นถึงซึ่งอันนับว่าธรรมานุสติฌาน เพราะเหตุที่บังเกิดขึ้นด้วยอำนาจการระลึกถึงคุณของพระธรรมนั่นแล อานิสงส์การเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน ก็แหละภิกษุผู้ประกอบอยู่เนืองๆซึ่งธรรมานุสติกรรมฐานนี้ย่อมเป็นผู้มีความเคารพมีความยำเกรงในพระบรมศาสดา โดยที่ได้มองเห็นคุณของพระธรรมอย่างนี้ คือในกาลเป็นส่วนอดีต เราไม่ได้เห็นพระบรมศาสดาผู้ทรงธรรม อันควรน้อมเข้ามาในใจได้อย่างนี้ ผู้ทรงประกอบแม้ด้วยองคุณเช่นนี้มาเลย ถึงในปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้เห็นเหมือนกัน เว้นเสียจากพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ฉะนี้เป็นผู้เคารพและยำเกรงในพระธรรม ย่อมบรรลุถึงซึ่งความไพบูลย์ด้วยศรัทธาเป็นต้น เป็นผู้มากล้นด้วยปรีติและปราโมทย์ หากห้ามเสียได้ซึ่งโทษภัยอันน่ากลัว เป็นผู้สามารถอดกลั้นต่อทุกขเวทนา ย่อมได้ความมั่นใจว่าได้อยู่ร่วมกับพระธรรม และแม้สรีระร่างของเธออันธรรมาคุณานุสติครอบครองแล้ว ย่อมกลายเป็นสิ่งควรแก่การบูชา เป็นเสมือนเรือนพระเจดีย์สถาน ฉะนั้น จิตย่อมน้อมไปเพื่ออันบรรลุธรรมชั้นยอดเยี่ยม และเมื่อเธอระลึกอยู่เนืองๆถึงความที่พระธรรมเป็นธรรมดี ในคราวประจวบเข้ากับวัตถุที่พึงล่วงละเมิด หิริและโอตตัปปะ ย่อมจะปรากฏเฉพาะหน้า ก็แหละ เมื่อเธอยังไม่ได้แทงตลอดธรรมเบื้องสูงขึ้นไปในชาตินี้ ย่อมจะเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เพราะเหตุฉะนั้นแล โยคาวจรบุคคลผู้มีปัญญาดี พึงบำเพ็ญความไม่ประมาทในธรรมานุสติภาวนา ซึ่งมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ ดังพรรณนามานี้ ในกาลทุกเมื่อเทอญ กถามุขพิสดารในธรรมานุสติกรรมฐานยุติลงเพียงเท่านี้